หลายคนอาจจะสงสัยว่า อะแดปเตอร์รุ่นเนี้ย ที่เป็นเข้า1ออก2รุ่นเนี้ยข้างในมีอะไรบ้าง นะ หลังจากที่ขันน็อต2ตัวนี้เนาะออกมานะใช้ค้อนนี่แหละนี่ใช้ตัวนี้เลยกระทุ้ง2ทีนั่นน่ะไอตัวนี้หลุดเลยสีแดงสีดำนี่หลุดพอหลุดแล้วเปิดฝา แล้วก็จะเห็นข้างในนี่ชุดกราวมันชุดขั้วลบมันเนี่ย นะ ชุดขั้วลบเสร็จไอตัวนี้มันก็จะมีสปริงยันเอาไว้ ยันขั้วบวกไว้ นะ segment ของมันก็ดูด้วยเนี่ย โอ้ ตัวนี้ออกสีฟ้านะ มันจะโชว์ 12.5 ตลอดเลยแต่ดูวงจรแล้วไม่มีนะ สังเกตไม่มีนะ มันน่าจะแปลงได้12 ถึง 14 โวลต์เนาะ ก็ใช้ตัวสีดำๆนี่นะตัวสีดำๆเนี่ยเป็นตัว regulate นะ 12 โวลต์ออกมา 5 โวลต์ เข้า USB เนี่ยไฟเลี้ยงเพื่อทำการชาร์จ 2 จุดนี้ นะ ก็โอเค อันนี้คือขั้วบวกขั้วบวกอยู่นี่ขั้วลบอยู่นี่ นะฮะ รู้แล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่เปลี่ยนโวลต์ ตามสภาพของมัน ไฟสีฟ้า นะ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวจะประกอบกลับคืนแล้ว สวัสดี